ยัง อืม ยังไม่ได้ตัด นิดนึงนะคะ ขออีกหนึ่งครั้งค่ะ โอเค เก่งมาก
อืม
โอ้ที่เขาทิ่ม เสร็จแล้ว <laughs> ไม่ได้ดูเลยเหรอคะ <laughs> กำลังจะร้องเหรอคะ หรือยังไง
โล่งอ่ะ
เหรอ มันจะมันจะโล่ง
อยากจะให้ดูเมื่อกี้นะคะ
เพราะว่ามันเหมือนมันมีอะไรทิ่มอยู่ตลอดเวลานะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม
กลัวตั้งนาน
เห็นแล้ว
ลุงนี้ไม่กลัวแล้ว
จ้า
บอกให้พี่ตัดให้วันนั้นเรียบร้อยเลยอะดึงออกมาเลย
บอกให้ใครตัดให้ ให้คุณผู้ชายตัดให้
แฟนอ่ะแบบอยากตัดมากอย่างเงี้ย
<laughs> ผมจะดึงงัดออกมาเลย
อืม เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ มาเรียนตัดเล็บขบค่ะ จะได้ไปตัดให้กันเองได้
โอ้ยอย่าอย่าสอนเขาเลย
<laughs> เอ็นดูการตัดเล็บมาของคุณลูกค้า <laughs> น่ารักจังเลย ตัดไปแล้วด้วยนะ แต่ว่าไม่ทำต่อ พอ พอดีกว่า
ตัดสองที่ด้วยนะ
เออ แต่สองทางด้วย มันคือมันตัดไปครึ่งทางแล้วคิดว่ามันไม่รอดอย่างเงี้ยเหรอจ๊ะ
ถูกค่ะแล้วก็พอดีกำลังตัดอ่ะแล้วเลื่อน YouTube แล้วเห็นด้วยเห็นร้านแล้วก็เบรกเลย
อ่า อิงจับ ดีใจด้วยที่หายแล้วค่ะ เดี๋ยวใส่ยาให้ค่ะ โห ลูกค้าตัวน้อยของพี่รอจนหลับเลยลูก อืม
ชิ้นใหญ่มากเลย
อืม เป็นแง่งด้วยนะ
อืม
นี่ดูสิ ใหญ่ไม่ใหญ่อะ เทียบกับนิ้วชี้ ดูความยาวของเขาค่ะ
อืม
เห็นไหมคะ เต็มนิ้วชี้เลย ความยาวเท่าๆกัน อันนี้เป็นเศษหนังที่ตายแล้ว อิงเอาออกให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวทำแผลให้นะคะ ต้องขออนุญาตทำไวนิดนึง